สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY CHANNEL นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ด Nubwo ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่กี่เดือนนั่นก็คือ Nubwo x800 Dolin ซื้อมาจากร้าน JB ในราคา 790 บาทนะครับ ซึ่งจะบอกว่าราคานี้ซื้อใน Shopee ก็ราคาเท่ากันกับหน้าร้านนะครับ ซึ่งจะบอกกันว่าคลิปนี้ถ้าคุณซื้อ x62 Lennon ไปแล้ว หรือว่าคุณซื้อ x68 Cougar ไปแล้ว คลิปนี้คุณปิดได้เลยนะครับ คลิปนี้ไม่จำเป็นสำหรับคุณในการมาดูนะครับ แต่จะบอกว่าใครที่ยังไม่เคยซื้อคีย์บอร์ด Mechanical เลยแล้วคุณจะมาเริ่มที่ตัว X8 Nubwo x800 Dolin เลยก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่า แต่ว่าถ้าคุณมีอยู่แล้ว 2 ตัวคือ x62 กับ x68 คุณดูคลิปนี้ไว้ด้วยก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะปิดไปเลยก็ได้ว่าคลิปเพราะมันจะค่อนข้างเหมือนกันทุกสิ่งเลยประมาณนี้มาเริ่มมาเลยนะครับจะบอกว่า x 800 ตัวนี้เป็นแบบสีขาวแล้วก็เป็นแบบ blue switch นะครับซึ่งผมซื้อมาก็จะมองว่าอยากได้บอร์ดสีขาวว่ามีทั้งจอมีเมาส์เลยก็เป็นแบบมีสีขาวสีดำอะไรอยู่แล้ว ก็จะบอกว่า ตัวนี้เป็นตัวแบบดู ดีกว่าตัว x62 Lennon ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า 1 เลยมันมีตัว Stabilizer ทั้งหมด 8 จุดนะครับ ก็คือตัว Shift ตัวนี้ 1 Space Bar 2 Back 3 Enter 4 Shift อีกตัวหนึ่งเป็น 5 0 เป็น 6 Enter เป็น 7 แล้วก็ตัวบวกเป็น 8 นะครับ คือมี Stabilizer หมด 8 จุด คือช่วยความนิ่ม ช่วยเรื่องความนิ่มความ ไม่โคลงเคงแล้วกันเนาะ ซึ่งตัว x62 Lennon จะมีแค่ตัว Space Bar อย่างเดียวนะ คือ Stabilizer เป็นยังไงให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ขอแกะจากตัว x62 Lennon แล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้นะฮะ ไอตัวดำๆนี่เขาเรียกว่า Stabilizer นะ ซึ่งตัวนี้มีทั้งหมด 8 จุด ตัวนี้มีแค่จุดเดียวนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างกันที่ว่าไอตัวเนี้ย x62 Lennon จะมีตัวนี้แทนให้ ถ้าเราเอา x800 นะ เราจะได้ตัวนี้แทนก็คือ x62 จะให้ตัวนี้มาแทนก็คือตัวนี้จะมีแค่ตัวดามสองข้างนี้ ซึ่งจะบอกว่า feeling ของการมีตัวดาม 2 จุดตัวนี้กับ stabilizer ซึ่งจะบอกว่าแตกต่างกันไหมก็แตกต่างกันนะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้นิ่มกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะตัวนี้จะมีความแข็งๆนิดนึงเนี่ยลองทุกคนลองฟังเสียงกันแล้วกันว่าตัวที่เป็นทั้งจะอันนี้จะมีตัวดามแทนตัว stabilizer เอาลองดูแล้วกันว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ x62 จะเป็นเสียงประมาณนี้ อันนี้ใส่ O-ring ด้วยนะครับ O-ring อาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะนี่ผมขอถอด O-ring ออกก่อนแล้วกันนะผมใส่ O-ring ไปตัวหนึ่งทุกตัวทุกคีย์ของ x62 Lennon จะมี O-ring อยู่นะครับเพื่อให้มันนุ่มนวลนะทุกคน อันนี้ลองดูนะฮะเสียงจะเป็นประมาณนี้ แบบไม่มี O-ring อันนี้เป็นแค่ตัวดามสองอย่างไอตัวดามสองขานะ เสียงจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นตัว x800 Dolin ซึ่งตัวนี้ก็มีตัว stabilizer ซึ่งมันไม่เหมือนกับตัวนี้ ให้ลองดูแล้วกันเสียงเป็นไง เสียงจะมีความนุ่มนวลเหมือนเราใส่ O-ring อะไว้ง่ายๆแล้วก็จะบอกว่าข้อที่ 2 ก็คือคีย์ไอตัวสวิตช์ของ x62 ดีกว่า x68 ดีกว่า x800 ในด้านหนึ่งคือให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะผมถอดเลยกัน ซึ่งจะบอกว่าไอตัว keycap ของ x800 อ่ะถอดออกโคตรง่าย เออขอดูอีกปุ่มหนึ่งแล้วกันเนาะดูนะ เนี่ยผมใส่ตัวกรอบนะผมยังไม่ได้ถอดกรอบออกนะ ถ้าผมถอดกรอบออกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็คือเหมือนตัว x62 แหละเออผมขอใส่กรอบแล้วกันให้มันแตกต่างนิดนึงนะ อันนี้นะดูนะ อึ๊บเนี่ยคือออกแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะบอกว่าขามันจะมีความแตกต่างกันทั้ง2ตัวก็คือ x62 กับ x800 มีความแตกต่างกันมากคือตรงขาของสวิตช์ x800 จะไม่มีกรอบนะจะเป็นแบบเป็นแค่ตัวนี้จุดตรงกลางตัวเดียวแต่ว่าไอตัว x62 จะมีตัวกรอบเห็นว่าจะมีตัวกรอบมาล้อมรอบตัวสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับประมาณนี้ขอให้ดูแค่นี้แล้วกันเผื่อว่า x62 คนที่ซื้อ x62 ไปแล้วจะร้องไห้นะซึ่งผมว่าผมก็ซื้อมาแล้ว ก็แปลกๆอยู่ด้วยแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้มี knob ซึ่งว่า knob ตัวนี้ดูค่อนข้างจะทนทานมากกว่าพวกแบบคีย์บอร์ดแบบราคามัน 300-400 ที่มันเป็นปุ่มยางซึ่งผมเคยรีวิวตัวหนึ่งไปเป็นตัวอะไรสักตัวนี่แหละให้ทุกคนลองไปหาดูแล้วกันเนาะ ตัวนั้นอะ มันทำงานมาไม่ดีอะไรมาไม่ดีหมดเลยพอเชื่อมต่อไปได้ทุกอย่างพังหมดซึ่งแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะมีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งโหมดไฟแล้วก็ปรับได้ทั้งระดับเสียงนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถตั้งคีย์ได้ไง มันจะไม่มีซอฟต์แวร์ให้แล้วกันเพราะว่าในตัวของเว็บ Nubwo ตัวเนี้ยยังไม่มีซอฟต์แวร์ให้แต่ว่าเราสามารถปรับไฟปรับอะไรได้จากปุ่ม F ฟังก์ชันหรือว่าปุ่ม FN นะครับ FN กับ Insert นะจะเป็นอย่างนี้เนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้ให้ดูแล้วกัน เนี่ยกดไปเรื่อยๆแล้วว่าถ้าใครอยากจะ cancel ไฟที่เราทำมานะครับก็คือฟังก์ชัน กับ ESC กดค้างไว้2วิแล้วเราก็กดใช้งานต่อไปได้เลยนะครับขอเวลากดสักครู่นะทุกคน โอเคสีไฟก็จะกลับมาเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราสามารถ custom ไฟว่าเราจะให้ไฟมันโผล่จุดไหนบ้างจุดไหนบ้างได้เราสามารถทำได้เหมือนกับตัว x62 เลยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็แต่ตัวนี้ในการปรับอันนี้จะบอกว่าผมยังหาวิธีไอการปรับปิดไฟปรับอะไรของไฟของในตัวด้านข้างไม่ได้ผมขอเอาไว้ทำคลิปแยกแล้วกันเนาะขอทำแบบคลิปประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเผื่อคนที่ซื้อ x62 ไปแล้วมาดูคลิป x800 แล้วคุณจะร้องไห้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อะไรวะ กดถ้าเราจะปรับโหมดจากไอตัวเพิ่มเสียงของคอมพิวเตอร์ให้กลายเป็นการปรับโหมดไฟทำยังไงกด FN หรือฟังก์ชันกับตัวนี้ค้างไว้นะครับแล้วมันจะมีไฟกระพริบขึ้นนะให้ทุกคนลองสังเกตจากไฟแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ดิกดจากตรงนี้ กดจากตรงนี้สองกดจากตรงนี้นะแล้วก็เราก็ไฟตรงนี้มันจะกระพริบนะทุกคนแล้วเราก็สามารถปรับลดไฟได้เห็นปะนี่นะให้ทุกคนดู1 2 3อ๋ออันนี้คือวิธีการปรับนะคือให้เรากดตรงนี้ค้างไว้2วินะฮะดูนะ เนี่ยพอไฟมันกระพริบใช่ปะมันจะปรับโหมดไปเป็นโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงบน Windows แทนแล้วก็ถ้าเราอยากจะปรับอย่างนี้ก็อย่างนี้นะฮะ กดค้างไว้นะฮะแล้วมันจะปรับระดับความสว่างของไฟการหมุนเนี่ยการหมุนซ้ายขวาคือปรับระดับ ความสว่างของไฟนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากปรับโหมดไฟเราก็กดอย่างนี้กดทีหนึ่งแปะ แปะแปะแค่นี้กดได้ประมาณ20โหมดนะครับประมาณนี้ครับทุกคนโอเคงั้นวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับงั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณมี x62 อยู่หรือว่าคุณมี x68 อยู่ ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะทุกคน โอเค งั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนละครับ เดี๋ยวไว้ทำแบบตกแต่งอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นแบบทำแค่ spacebar เป็นสีแดงพอตอนนี้ เพราะตอนแรกมันมาเป็นแบบสีขาวนะทุกคน มันมาเป็นสีขาวอย่างนี้ ซึ่งผมก็ใส่ spacebar สีแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาดู แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่จะซื้อ ตัวที่ดีกว่า x62 อ่ะ ผมแนะนำว่าคุณซื้อไปเลยนะ คุณซื้อพวก x800 X 3 X X34 X36 X37 ไปเลย คุณไม่ต้องไปซื้อ X33 หรือว่า x802 นะครับ เพราะว่าตัวนั้นฟีเจอร์คุณจะไม่ได้ฟีเจอร์คุณจะเทียบเท่ากับตัวนี้เหมือนทุกสิ่ง แค่ว่าคุณเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนโมเดลเท่านั้นเองนะครับ โอเค งั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนละครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Nubwo x800 Dolin ถ้าใครที่ซื้อแล้วเป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์ไว้ด้วยครับว่าคุณใช้งานแล้วคุณเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะครับจบคลิปแค่นี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ